ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ประจำวันที่ 16-31 ตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุไฟก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนี้ โดย Main Energy ที่ออกมาเป็นไพ่ Three of Cups นะคะ และ Oracle ที่ออกมาเป็นไพ่ Soulmate เนี่ย จากเรื่องราวที่ไพ่อธิบายมานะคะ มองว่าในจริงๆ แล้วใน 2 สัปดาห์นี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นแหละ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามัน detail มันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงแต่ละความสัมพันธ์นะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้เนี่ยมันก็แตกต่างกันเนาะ แต่ก็จะบอกว่าสำหรับในแง่ของ energy ของตัวคุณแล้วนะคะธาตุไฟในช่วง 2 สัปดาห์ที่จะถึงเนี่ย บางคนนะคะมีความเป็นตัวเองมากเป็นพิเศษนะคะ ไม่ค่อยอ่อนข้ออะไรใด ๆ ให้ใคร ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่า พอมา อ่านในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้า character มันชัดขนาดนี้บางครั้งบางทีเนี่ย ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาได้ค่ะนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนกับว่ามันก็ปรับกันยากหรือว่าคุยกันยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาในตรงนี้นะคะซิดมองว่าในช่วง 2 สัปดาห์นี้คนโสดอะมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนอะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะค่อนข้างที่จะมีกำแพงสูง หรือค่อนข้างที่จะปิดกั้นความสัมพันธ์นี้ที่เกิดขึ้น เนื่องจากว่า บางคนนะคะยังอยากที่จะใช้ชีวิตแบบโสดๆไปก่อน หรือว่าบางคนก็ยังอยากแค่เป็นคนคุยไปก่อนนะคะ ดูไม่ได้อินกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ โฟกัสในเรื่องของตัวเอง โฟกัสในเรื่องของการงานซะมากกว่า ทีนี้ใครที่เข้ามาหาคุณในช่วง 2 สัปดาห์นี้เนี่ย ซิดก็เลยมองว่าเขาอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลอะไรใดๆกับคุณมากมาย เพราะดูแล้วคุณไม่ค่อยสนใจใส่ใจสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าตัวเขาคนนั้นนะคะจะพยายามในการที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณก็ตาม ตัวคุณเองเนี่ยก็ดูไม่ได้ตอบสนองคนเหล่านั้นสักเท่าไหร่ค่ะนะคะ ยังโฟกัสในเรื่องของตัวเองอยู่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยว ดูไพ่เพิ่มเติมนะคะธาตุไฟ 16-31 ตุลาคมนี้คุณรู้สึกยังไงคะกับคนที่เข้ามา คุณก็มีความรู้สึกดีให้กับเขาแล้วค่ะ แต่ว่าธาตุไฟบางคนรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะมีความรักความสัมพันธ์ สักเท่าไหร่นะคะ คุณอยากที่จะโฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่านะคะ หรืออยากที่จะโฟกัสในอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจคุณนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจที่คุณอยากจะทำให้มันเสร็จสำเร็จในช่วงนี้ค่ะ คุณอยากที่จะทำมันให้เสร็จก่อน เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ถามว่าคุณรู้สึกดีไหม คุณรู้สึกดีนะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าความรักมันยังไม่ใช่สำหรับคุณในช่วงเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณก็จะยังคุยกับเขาแหละค่ะ แต่ว่าคุณจะไม่ค่อยสม่ำเสมอ ทีนี้พอคุยแต่ไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอ ก็เลยทำให้คนที่เข้ามาคุยกับคุณในช่วงเนี้ยจะค่อนข้างสับสนว่าสรุปแล้วเขาควรจะยังไง คุณชอบเขาจริงๆหรือเปล่า คุณมีใจให้เขาไหมนะคะ มันจะมีความสงสัยนะคะ เกิดขึ้นนะคะมากมาย ทีนี้ดูซิว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟของเราคะ เขาชอบคุณเพราะว่าตัวคุณเองอะดูเป็นสเปคของเขานะคะ ดูเป็น type ของเขา เขาก็เลยรู้สึกชอบคุณอะไรคุณ แต่เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากจังเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะพยายามพูดคุยอะไรยังไง พยายามเข้าหาคุณอะไรยังไง เขามีความรู้สึกว่าคุณเข้าหายากมากนะคะ หรือว่าแบบการที่จะจูน energy ให้ตรงกับคุณในช่วงนี้มันยากมาก เหมือนคุยกันดีในช่วงนี้ และอีกสักพักหนึ่งคุณอาจจะแบบอ่ะไปแล้วไปทำเรื่องอะไรของคุณแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะงงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเอาคำความรักความสัมพันธ์ของคนโสดในช่วง 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะซินมองว่า มันยังอยู่ในเกณฑ์ของความที่แบบ ยังคงยังไม่ได้ไปไหนไกลสักเท่าไหร่ อาจจะเข้ามาเพื่อที่เป็นคนคุยกันอะไรกันนะคะ แต่ว่าดูแล้วมันยังความสัมพันธ์นี้พูดตรงๆมันยังไม่มีความหวัง หรือว่ายังไม่มีแนวโน้มว่ามันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เอาละมีคนเข้ามาก็จริง เรารู้สึกดีกับเขาก็จริง แต่เราก็ไม่ได้คิดที่จะลงทุนหรืออะไรกับเขา มากมายนะคะ ในช่วงนี้ก็เลยทำให้ซิมองว่าคนเข้ามาคุยอะมีแหละ แต่ว่าการพัฒนาอาจจะยังก่อนนะคะสำหรับของคนโสดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของ คนที่มีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ 16-31 ตุลาคมนี้ธาตุไฟคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง มองว่าสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันจะมีการสื่อสารกันเยอะมากๆเลยค่ะในช่วง2สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ ยิ่งเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องน้อยใจนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการที่แบบ ทำอะไรขัดอกขัดใจกันนะคะ ก่อนหน้านี้มาแล้วเนี่ยนะ มีเรื่องให้ผิดหวังซ้ำๆซากๆเนี่ยใน2สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกันอย่างเปิดอก เลยนะคะว่า จะเอายังไงแต่ละคนแบบต้องการอะไรตรงไหนปรับอะไรยังไงตรงไหนกันบ้าง ที่ยังคงมีการคุยหรือปรับหรืออะไรเพราะว่ายังมีคนต้องการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ในช่วง2สัปดาห์นี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ด้วยเนื่องจากว่าอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่อยู่ในตรงนี้มัน toxic นะคะมันปวดหัวมันดูไม่ได้ไปไหนอะไรยังไงเลยมีคนอยากเดินออกจากความสัมพันธ์ค่ะแต่เซตก็เห็นว่าก็ยังคงจะประคับประคองกันต่อไปนะเพราะว่าเหมือนแบบ ต่างคนจะต่างมีความรู้สึกแบบนี้คือรู้สึกแหละว่าตอนนี้ความสัมพันธ์อะมันไม่ค่อย work มันไม่ค่อยโอเค ใจอะ มีใจอยากจะไปแต่ใจอยากจะอยู่อะมันก็ยังคงมีอยู่ก็เลยทำให้ยังไปไหนไม่ได้นะตรงเนี้ย เดี๋ยวดูซิว่าธาตุไฟนะคะตัวคุณเองรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยค่ะ นะ2สัปดาห์หน้านี้ธาตุไฟคุณจะรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วย มีข่าวที่เข้ามาช็อกคุณจริงๆด้วย มองว่าสิ่งที่คุณกำลังสงสัยอะ หรือคุณเคยสงสัยลังเลใจมาก่อนสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือคุณอาจจะได้รับรู้ว่าสิ่งที่คุณสงสัยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ หรือ Tower ในที่นี้อาจจะหมายถึงเขาคนนั้นที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยเขาเดินเข้ามาบอกหรือเดินเข้ามาพูดกับคุณเลยว่าเขาไม่โอเคแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะคะเนื่องจากอะไรยังไงบ้างหรือเขาอาจจะบอกคุณเลยว่าเขาอยากจะไป แล้วเขาล่ะคะ เรื่องราวมันอาจจะสลับกันได้นะคะ คนที่บอกว่าอยากจะไปเขาอยากไปจริงๆนะถามว่าทำไมถึงอยากไปจริงๆเขามองว่าเขาเบื่อ กับปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นนะเขามองว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำซากอะแล้วมันไม่ถูกแก้ไขหรือมันไม่ได้ถูกพัฒนา มันไม่ถูกปรับปรุง สักที เขาไม่ได้มีประเด็นปัญหาในเรื่องของการที่ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะแต่ว่าประเด็นที่ดูจะเป็นปัญหาก็คือในเรื่องของทัศนคติหรือการปรับอะไรบางอย่างที่มันดูไปแล้วเนี่ยปรับไม่ได้จริงๆเวลาพูดไปทีนึงก็ปรับทีนึงพูดทีนึงก็ปรับทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนปัญหาที่ พอมันไม่ได้ถูกใส่ใจจริงๆมันก็เกิดขึ้นอยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นคนที่เคยประคับประคองอะคิดอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆค่ะ แต่เอาความของความสัมพันธ์เนี้ยนะถึงแม้ว่ามันจะอึดอัดหรือมันจะอะไรนะแต่ว่าก็ยังสามารถหาทางในการที่จะไปกันได้อยู่นะคะแต่ว่าในช่วง2สัปดาห์หน้านี้บอกเลยว่ามีใครสักคนที่ต้องได้รับคำพูดแบบเจ็บๆจึ๊กๆนะอาจจะมีการเย็นชาเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นนะคะในช่วง2สัปดาห์ตรงหน้านี้แต่ว่า ยังคงประคับประคองกันไปได้อยู่ ถึงสถานการณ์จะไม่ได้ดีมาก จะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ยังคงมีการพูดคุยกันนะคะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่งงๆ มันก็จะยังงงๆอยู่แบบนั้นนะคะ ซึ่งมองว่าเป็นแบบนั้น คือมันยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนอะ มันยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนว่ามันจะไปไกลกว่านี้หรืออะไรยังไงกว่านี้ แค่ ในช่วง2สัปดาห์นี้ที่เห็นก็คือคนที่เคยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ในความสัมพันธ์อะดูจะพยายามในการปรับปรุงตัวนะคะ ให้ดีขึ้นเพื่อที่ว่าจะยังรักษาคนอีกคนหนึ่งไว้เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของ คนมีคู่กันบ้างนะคะ 16-31 ตุลาคมนี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุไฟ ที่มีคู่แล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟที่มีคู่แล้วนะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์หน้านี้ซึ่งมีความรู้สึกว่า ดูแล้ว การให้และได้รับนะคะ ในเรื่องของความรัก ช่วง 2 สัปดาห์หน้านี้อาจจะยังไม่ได้เท่ากันเท่าไหร่นะคะ มี1คนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้สนใจเกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก เพราะว่ายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องชีวิตของตัวเอง และมี1คนที่จำเป็นจะต้องประนีประนอมมากๆ เพื่อที่ว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ คนที่ประนีประนอมเขาก็เบื่อแหละ ก็ต้องพูดตรงๆนะคะ เพราะว่าดูแล้วจะต้องเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆในความสัมพันธ์ ส่วนอีกคนก็เหมือนไปโฟกัสเรื่องอื่นอะไรเงี้ย พอเรื่องที่มันโฟกัสมันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน มันไม่ใช่จุดเดียวกัน ก็เลยทำให้การให้และได้รับความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์นี้มันดูขาดๆเกินๆนะคะ ธาตุไฟนะคะ ที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณคะ คุณยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปถึงแม้ว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยเติมเต็มนะคะในช่วง2สัปดาห์นี้เนื่องจากว่าคุณเข้าใจ รักและเข้าใจจึงยังอยากที่จะไปต่อแล้วคู่ของคุณธาตุไฟล่ะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้แหละว่าเขาเองอะนะไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักความสัมพันธ์นี้เท่าไรแต่ เขารู้สึกว่าเขาอะ ต้องจัดการเรื่องที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยให้สำเร็จเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างของคุณและเขาเช่นเดียวกันคืออารมณ์เหมือนประมาณว่าเรื่องที่เขาทำอยู่ในตอนเนี้ยถ้าเขาทำไม่สำเร็จนะ อนาคตที่เคยคิดหรือเคยอะไรวางแผนอะไรไว้ร่วมกันมันจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเขาลองถอยโฟกัสจากความสัมพันธ์นี้หน่อยและหันกลับไปโฟกัสในสิ่งที่เขากำลังทำหรือกำลังตั้งใจที่จะทำอยู่ในตอนเนี้ยเขามองว่าในอนาคตอะมันจะส่งเสริมหรือว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดีขึ้นหรือความเป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันดีมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาก็รู้แหละค่ะว่าเขาอาจจะไม่ได้ ให้คุณมากเท่าที่ควรแต่เขาก็รู้สึกว่ามันก็ มีเหตุแล้วก็มีผลอะนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้น ในส่วนของ outcome ความรักความสัมพันธ์ก็ยังดีกันอยู่นะคะ ก็ยังคงประคับประคองกันไป ต่างคนต่างมีความรู้สึกว่าตัวเองก็คือคนที่ใช่ของกันและกัน คุณเองก็รู้สึกแบบนั้น เขาเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณ แล้วเขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณอยู่นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาจะดูไม่ค่อยมีเวลาจะยุ่งวุ่นวายแต่กับเรื่องของตัวเอง แต่ก็ยังจาก energy ของไพ่ก็มองว่าก็ไม่ได้มีประเด็นในการที่จะแบบมีปัญหาอะไรกันนะ นอกจากการนอกใจก็ไม่เห็นว่าจะมีประเด็นอะไรที่ขึ้นมาแล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่หรือว่ามันรู้สึกอึดอัดไปมากกว่านี้ละค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวธาตุไฟนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ